เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยกับสถานการณ์รัสเซียยูเครนที่กำลังจะถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกครั้ง
ค่ะ
เพราะว่าจะมีการเจรจาสันติภาพครั้งใหม่ที่เจนีวา วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภานี้แล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งน่าจับตามองมาก
ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะมาวิเคราะห์กันวันนี้นะครับ มาจากรายงานล่าสุดเลยของสถาบันเพื่อการศึกษาสงคราม หรือ ISW
อัปเดตณวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก เลย
ใช่ครับ แล้วภาพที่รายงานออกมาเนี่ยเออมันเหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ ด้านหนึ่งคือนักการทูตกำลังจะไปนั่งคุยกันในห้องแอร์
แต่อีกด้านหนึ่งในสนามรบจริงนี่คือยังนองเลือดเหมือนเดิม
ร้อนระอุไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
ประเด็นที่น่าสนใจมากในรายงานฉบับนี้ก็คือช่องว่างที่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ระหว่างสิ่งที่กำลังจะพูดบนโต๊ะเจรจา กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสนามรบ
ครับ
มันทำให้เราเห็นเลยว่าเรื่องนี้มันไปไกลกว่าแค่การแย่งชิงดินแดนกันแล้ว แต่มันคือการเดิมพันอนาคตของยูเครนทั้งประเทศเลย
งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่จุดยืนบนโต๊ะเจรจาก่อนเลยดีกว่าครับ เริ่มที่ฝั่งยูเครนก่อน
ค่ะ
คือประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยเขาส่งสัญญาณที่ดูเหมือนจะพร้อมประนีประนอมมากขึ้น
อืม เหมือนจะยอมถอยบ้าง
ใช่ครับ คือเสนอให้มีการหยุดยิงชั่วคราวก่อน สอง เดือน
เพื่อปูทางไปสู่การเลือกตั้ง
ถูกต้องครับ แต่มีดอกจันตัวใหญ่ ๆ เลยนะ
มีเงื่อนไขสำคัญ
ใช่ คือยูเครนต้องได้การรับประกันความมั่นคง หรือที่เรียกว่า security guarantees ที่มันเป็นรูปธรรมจริง ๆ จับต้องได้ ก่อนที่จะยอมเซ็นข้อตกลงอะไรทั้งนั้น
ลำดับความสำคัญของยูเครนตอนนี้ชัดเจนมากเลยค่ะ คือความมั่นคงต้องมาก่อนสันติภาพ
อ๋อ
ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลมากในมุมของเขานะคะ เพราะว่าบทเรียนที่ผ่านมามันสอนว่า การยอมทำข้อตกลงสันติภาพโดยไม่มีหลักประกันที่แข็งแรงพอเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนกับการยอมเสียดินแดนไปฟรีๆ แล้วก็ต้องมานั่งลุ้นว่ารัสเซียจะกลับมาบุกอีกเมื่อไหร่
ก็คือเคยโดนมาแล้ว
ใช่ค่ะ การรับประกันความมั่นคงครั้งนี้เลยไม่ใช่แค่ข้อเรียกร้อง แต่เป็นเงื่อนไขที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับยูเครน มันคือบทเรียนที่เรียนรู้มาด้วยเลือดเนื้อจริง
เข้าใจได้เลยครับว่าทำไมถึงต้องขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้หนาๆ ทีนี้พอเราพลิกมาดูฝั่งรัสเซีย โอ้โห
ๆ คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยจริง ๆ เอาละมาลองแกะตรงนี้กันหน่อย รายงานอ้างคำพูดของอเล็กซี่ซูราฟลีออฟ
รองประธานคณะกรรมการกลาโหมของสภาดูมา
ครับ เขาบอกชัดๆเลยว่ารัสเซียจะไม่พอใจแค่การได้ดินแดนสี่แคว้นที่ยึดมาได้นะ
ก็คือลูฮานส์โดเนตสก์ซาปอริเซีย แล้วก็เคอร์ซอน
ใช่ครับ เขาบอกแค่นี้ไม่พอ
และนี่คือจุดที่ทำให้การเจรจามันยากขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยค่ะ เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของรัสเซียตามที่ ISW วิเคราะห์เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องดินแดน แต่คือการเปลี่ยนระบอบการปกครองหรือ regime change ในกรุงเคียฟเลย
Regime change เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือเขาต้องการรื้อรัฐบาลปัจจุบันที่เขาเรียกว่าเป็น นีโอนาซีทิ้งไป แล้วก็ตั้งรัฐบาลใหม่ที่เป็นมิตรหรืออยู่ใต้อาณัติของรัสเซียขึ้นมาแทน
แล้วเรื่องการรับประกันความมั่นคงที่ยูเครนขอล่ะครับ
รัสเซียปฏิเสธทุกรูปแบบเลยค่ะที่มาจากชาติตะวันตก
นี่นะครับคือเป้าหมายสูงสุดยังคงเป็นการควบคุมการเมืองภายในของยูเครนทั้งหมดอยู่อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งๆที่สถานการณ์มันผ่านมานานขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ นี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอครับในทางปฏิบัติทำไมถึงยังตั้งเงื่อนไขที่สูงลิบลิ่วขนาดนี้อยู่
นี่แหละค่ะคือคำถามสำคัญที่แม้แต่ฝั่งสหรัฐเองก็ยังสับสนอยู่เลย
อ้าวเหรอครับ
ในรายงานอ้างคำพูดของมาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่บอกว่าการเจรจามันแคบลงมาสู่คำถามที่ตอบยากที่สุด
อืม
คือไม่มีใครแน่ใจว่ารัสเซียจริงจังกับการยุติสงครามแค่ไหน หรือว่านี่เป็นแค่แท็กติกในการเจรจาที่แบบตั้งเพดานสูงสุดไว้ก่อนเพื่อต่อรอง
ตั้งไว้เผื่อต่อรองลงมา
ใช่ค่ะ หรือว่าพวกเขายังเชื่อจริง ๆ ว่าจะทำได้ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม มันทำให้เห็นชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การต่อรองเรื่องเขตแดนอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการต่อสู้เพื่ออำนาจอธิปไตยของยูเครนโดยตรงเลย
โห ฟังแล้วหนักใจแทนเลย ในขณะที่เป้าหมายทางการเมืองมันดูยิ่งใหญ่ซับซ้อนขนาดนี้เนี่ย ภาพที่เกิดขึ้นจริงในสนามรบมันกลับเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ
โหดร้ายกว่ามากค่ะ
ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจและน่าตกใจมากในรายงานฉบับนี้เลย มาร์ค ริตเตอร์ เลขาธิการนาโตถึงกับเปรียบเทียบการรุกคืบของรัสเซียว่ามันเชื่องช้าเหมือนหอยทากในสวน
The stilted speed of a garden snail.
ใช่ครับ แต่ราคาที่ต้องจ่ายเพื่อให้หอยทากตัวนี้คลานไปข้างหน้าได้นี่สิครับ มันมหาศาลจริง
ใช่ค่ะ ตัวเลขในรายงานมันน่าตกใจมาก แค่ สอง เดือนล่าสุดคือธันวาคมปีที่แล้วกับมกราคมที่ผ่านมา
ๆ ครับ
รัสเซียสูญเสียกำลังคนไปรวมกันกว่า หกหมื่นห้าพัน นาย
หกหมื่นห้าพัน
ค่ะ ซึ่งตัวเลขจากนาโต้เนี่ยก็ดันไปสอดคล้องกับข้อมูลของฝั่งยูเครนอย่างน่าทึ่งด้วย มันเป็นตัวเลขการสูญเสียที่สูงมากสำหรับช่วงเวลาแค่ สอง เดือน
หกหมื่นห้าพัน นายเพื่อแลกกับพื้นที่ที่บอกว่ารุกคืบได้เหมือนหอยทากคลานเนี่ย พอจะมีตัวเลขเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆไหมครับว่ามันไม่คุ้มค่าขนาดไหน
มีค่ะ และนี่คือส่วนที่น่าขนลุกที่สุดในรายงานเลย
ครับ
ISW ลองคำนวณออกมาเป็นอัตราส่วนการสูญเสียต่อพื้นที่ที่ยึดได้ ในเดือนธันวาคมเนี่ย รัสเซียต้องเสียทหารไปประมาณ เจ็ดสิบหก นาย เพื่อแลกกับพื้นที่ทุกๆ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร
เจ็ดสิบหก นายต่อ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร
ใช่ค่ะ พอมาเดือนมกราคมอัตราส่วนนี้แย่ลงไปอีก คือต้องเสียทหารถึง แปดสิบเจ็ด นาย เพื่อแลกกับพื้นที่ หนึ่ง ตารางกิโลเมตรเท่าเดิม
เดี๋ยวนะครับ ตัวเลขนี่มันบ้าไปแล้ว คือถ้าเราเป็นผู้บัญชาการทัพ แล้วเห็นว่าต้องส่งทหารไปตายเกือบร้อยนาย เพื่อยึดพื้นที่แค่ตารางกิโลเมตรเดียวเนี่ย
อืม
ปกติแล้วมันควรจะต้องหยุดบุกและทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่ใช่ไหมครับ แต่นี่กลับไม่หยุดมันบอกอะไรเราได้บ้าง
มันบอกเราได้อย่างน้อย สองสาม อย่างค่ะ หนึ่ง คือชีวิตทหารถูกมองว่าเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปได้ คล้ายๆ กับยุทธวิธีคลื่นมนุษย์ในสมัยก่อน
ไม่สนว่าต้องเสียเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ขอแค่ให้บรรลุเป้าหมายก็พอ สอง คืออาจมีแรงกดดันทางการเมืองจากเครมลินที่สูงมากจนผู้บัญชาการภาคสนามไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสั่งบุกต่อไป
แม้จะรู้ว่าต้องสูญเสียหนักก็ตาม
และ สาม ซึ่งเป็นแนวคิดที่น่ากลัวที่สุดคือ บางทีเป้าหมายของรัสเซียอาจจะไม่ใช่การยึดดินแดนให้ได้เร็วที่สุด แต่เป็นการทำสงครามยืดเยื้อเพื่อบั่นทอนกำลังของยูเครนไปเรื่อยๆ โดยยอมแลกกับการสูญเสียของตัวเองอย่างมหาศาล
โอ้โห
ซึ่งประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ให้ตัวเลขที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นอีกนะคะ โดยระบุว่ารัสเซียต้องสังเวยทหารถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาย ต่อการรุกคืบทุกๆ หนึ่ง กิโลเมตร
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นายต่อหนึ่งกิโลเมตร ฟังแล้วน่าหดหู่มากครับ มันเหมือนกับว่าสงครามมันมีตรรกะของมันเองที่ไม่สนใจชีวิตคนเลย
ค่ะ
ทีนี้นอกจากสมรภูมิภาคพื้นดินที่บดขยี้กันอย่างหนักแล้ว มันก็ยังมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่สู้กันดุเดือดไม่แพ้กัน คือสงครามเทคโนโลยีโดยเฉพาะเรื่องสัญญาณ Starlink ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นี่เป็นอีกแนวรบที่น่าสนใจมาก รายงานชี้ว่าความพยายามของยูเครนที่ร่วมมือกับ SpaceX เพื่อบล็อกสัญญาณ Starlink ที่ทหารรัสเซียลักลอบใช้งานอยู่
ครับ
เริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมแล้ว หน่วยที่โดนผลกระทบไปเต็มๆคือ ศูนย์รูบิคอน ซึ่งเป็นหน่วยโดรนไฮเทคของรัสเซีย
มันส่งผลกระทบยังไงบ้างครับในทางปฏิบัติ คือพอไม่มี Starlink แล้วหน่วยนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ
มันไปตัดแข้งตัดขาความสามารถในการโจมตีระยะไกลของหน่วยนี้ค่ะ ปกติแล้วหน่วย Rubicon จะใช้ Starlink ในการควบคุมโดรนและส่งข้อมูลพิกัดเป้าหมายที่แม่นยำ
เพื่อโจมตีลึกเข้าไปในแนวหลัง
ใช่ค่ะ แต่หลักฐานที่ชัดเจนมากคือ ตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นมา ซึ่งเป็นช่วงหลังที่ SpaceX เริ่มบล็อกสัญญาณอย่างจริงจัง
ครับ
หน่วย Rubicon ก็ไม่ได้เผยแพร่คลิปหรือพิกัดการโจมตีที่เฉพาะเจาะจงเหมือนที่เคยทำมาตลอดเลย นี่เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าขีดความสามารถในการล่าเป้าหมายในระยะกลางถึงไกลของพวกเขาลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
แล้วมันเป็นแค่ปัญหาชั่วคราว หรือว่านี่คือความเสียหายระยะยาวสำหรับรัสเซียครับ
ทดแทน Starlink ได้อย่างสมบูรณ์
หก เดือน
ซึ่งระยะเวลา หก เดือนในภาวะสงครามถือว่านานมากนะคะ มันคือการซื้อเวลาอันมีค่าให้กับยูเครนในการปรับตัวและเตรียมรับมือ
ก็คือสร้างความได้เปรียบที่สำคัญมากในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้
ถูกต้องค่ะ
เข้าใจเลยครับ ขณะที่การรบของทหารต่อทหารเป็นไปอย่างดุเดือด อีกด้านหนึ่งที่รายงานฉบับนี้ไม่ลืมที่จะพูดถึง ก็คือผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตพลเรือน
และโครงสร้างพื้นฐานของยูเครน
ซึ่งภาพที่ออกมามันน่าเศร้ามาก
ใช่ค่ะ นี่คืออีกด้านของสงครามที่โหดร้ายไม่แพ้กัน ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุชัดเจนว่า โรงไฟฟ้าทุกแห่งในยูเครนได้รับความเสียหายจากการโจมตีของรัสเซีย
ทุกแห่งเลยเหรอครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะด้วยขีปนาวุธหรือโดรน มันไม่ใช่การโจมตีแบบสุ่ม แต่เป็นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ทำให้ชีวิตของคนยูเครนยากลำบากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะในฤดูหนาว
ตัวเลขมันน่าตกใจมากนะครับ เฉพาะเดือนมกราคม สอง พันยี่สิบหก เดือนเดียวเนี่ย รัสเซียใช้โดรนโจมตียูเครนไปมากกว่า หกพัน ลำ
หกพัน ลำในเดือนเดียว
คือเฉลี่ยวันละ สองร้อย ลำเลยนะ พูดง่ายๆ คือเขาตั้งใจจะพังระบบสาธารณูปโภคของยูเครนให้พังพินาศไปเลย
และเมื่อเราเชื่อมโยงประเด็นนี้กลับไปที่ยุทธศาสตร์โดยรวม มันก็สอดคล้องกันอย่างน่ากลัวค่ะ คือเมื่อการรุกภาคพื้นดินมันติดขัดและสูญเสียหนัก
ครับ
การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานก็คืออีกแนวรบหนึ่งที่รัสเซียใช้เพื่อบั่นทอนกำลังใจ และเจตจำนงในการต่อสู้ของชาวยูเครน เป็นการทำสงครามแบบองค์รวมที่โจมตีทุกมิติเลย
พอรอภาพทั้งหมดมาต่อกัน ตั้งแต่โต๊ะเจรจา สนามรบ ไปจนถึงชีวิตประชาชน มันทำให้เห็นภาพรวมที่ซับซ้อนและน่ากังวลจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ ก็คือ ฝั่งยูเครนบอกว่า เรายอมคุย แต่ขอกรอบป้องกันตัวที่แข็งแรงก่อน
อืม
ส่วนฝั่งรัสเซียบอกว่า เราไม่สนกรอบของคุณ แต่เราต้องการกุญแจเข้าไปจัดบ้านให้คุณใหม่ทั้งหมด
เป็นการสรุปที่เห็นภาพมากค่ะ และในขณะเดียวกัน รัสเซียก็ยอมจ่ายด้วยชีวิตทหารวันละเป็นร้อยเป็นพันในสนามรบ เพื่อเป้าหมายที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นี้ต่อไปเรื่อยๆ
มันเป็นสถานการณ์ที่ย้อนแย้งและหาทางออกได้ยากมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งทำให้การเจรจาที่เจนีวาครั้งนี้เต็มไปด้วยความท้าทาย
ครับ มันทำให้เราต้องกลับมาที่คำถามสำคัญว่าการที่รัสเซียยอมเถกบัตรการสูญเสียกำลังพลมหาศาลในสนามรบ แต่กลับยังคงยืนกรานข้อเรียกร้องทางการเมืองที่ไม่น่าจะเป็นไปได้จริงเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ระยะยาวของพวกเขา
นั่นคือคำถามที่สำคัญที่สุดที่รายงานฉบับนี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดค่ะ การเจรจาที่เจนีวาครั้งนี้ เป็นความพยายามหาทางออกอย่างแท้จริง หรือเป็นเพียงการแสดงละครเพื่อซื้อเวลา
อืม
ในขณะที่เบื้องหลังคือการยอมจ่ายด้วยชีวิตทหารนับหมื่น เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าแค่การยึดครองดินแดน มันคือการทำสงครามบั่นทอนกำลังที่รัสเซียเชื่อว่าตัวเองมีศักยภาพที่จะยืนระยะได้นานกว่าใช่หรือไม่ คำตอบของคำถามนี้จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของสงครามครั้งนี้ ในอีกหลายเดือน หรืออาจจะอีกหลายปีข้างหน้าเลยค่ะ